สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังของ Iconic Moment ของอาร์เซนอลนะฮะ Iconic ของอาร์เซนอลที่จะมาในวันจันทร์นี้นะผมก็วันจันทร์เปิดฟรี 2 ครั้ง แล้วก็วันพฤหัสเปิดฟรี 2 ครั้งนะครับผมก็จะเป็น 4 ครั้งสำหรับIconic Moment ของอาร์เซนอลที่จะเปิดฟรีนะครับผมนะฮะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของปี20 แล้วนะครับผมสำหรับ Iconic Moment นะฮะรอบนี้เป็นอาร์เซนอลนะผม ถามว่าใครมามั่งอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะยังไม่แน่ใจนะจริงอาจจะมาแบบ 6 คนเลยก็ได้นะอาจจะมา 6 คนเลยก็ได้ แต่ก็เป็นไปได้ยากอยู่นะ 6 คนเนี่ย อาจจะมาแค่ 3 อาจจะเป็นแค่เบิร์กเคมโรซิสกี้แล้วก็วิเอร่าอาจจะเป็นแค่ลุงเบิร์กปีเรสเปอร์ตีนะฮะก็เราดูว่า คนไหนจะมา ถ้าเป็นวิเอร่ามานี่ก็เจียมเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นชุดของวิเอร่าเนี่ยเจียมเลยนะมาเรามารีวิวทั้ง 6 คนเลยดีกว่าว่าค่าพลังอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะฮะ เรามาดูคนแรกครับผม เบิร์กเคมฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 93 บอลดำตำแหน่งหน้าต่ำนะผมโดยตันที่ 96 boost แล้วอยู่ที่ 98 ยืน AMF 99 นะฮะ ยืน AMF 99 มี ทำเกมรุก 98 แปลจบสกอร์ 96 พลังการยิง 93 ball control 99 เลี้ยงบอล 98ระวังกับตัว 99 balance 91 นะฮะ แล้วก็มีส่งสั้นที่ 98 เปิดบอล 91 ลูกตั้งเตะ 87 ความโค้ง 89 โอเคเลยนะฮะ speed 85 แข็งแกร่ง 85 stamina 84 นะ stamina ค่อนข้างน้อยนะผม เบิร์กเคมฮะ คนต่อไป วิเอร่าครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 บอลดำ ตำแหน่งกลางรับ เป็นคนที่แบบอยากได้ที่สุดแล้ว แข็งที่สุดแล้วคนเนี้ย <laughs> เวลตันที่ 96 boost แล้วอยู่ที่ 98 นะฮะ boost แล้ว 98 มีจบสกอร์ได้นะ จบสกอร์ 88 โคตรเยอะ พลังการยิง 91 โคตรเยอะนะผม ball control 91 เลี้ยงบอล 87 แล้วมากับตัว 88 ความโค้ง 89 นะฮะ แล้วก็โหม่ง 96 นะครับผม โหม่ง 96 กระโดด 94 นะฮะ แล้วก็ ทำเกมรับ 96 ball winning 93 aggression 99 เลยนะฮะ ส่งสั้นเปิดบอลก็ 96 ครับผม แล้วก็ speed 91 นะฮะ speed ต้น 88 นะครับผม แข็งแกร่ง 99 stamina 99 เลย ฟอร์มอยู่ที่ฟอร์ม 8 นะฮะ โคตรโหด โคตรดีคนเนี้ย ยืนคู่กับไรการ์ดแม่งโคตรเลย โคตรแข็งอะเอาจริงนะ แต่ทั้งคู่เล่นคู่กันดีมากไรการ์ดวิเอร่านะครับผม โอเคคนต่อไปฮะ โรซิสกี้ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บอลดำตำแหน่งกลางรุกนะฮะเวตันที่ 95 boost แล้ว 97 นะ 97 ทำเกมรุก 90 จบสกอร์ 87 พลังการยิง 91 นะฮะ ball control 99 เลี้ยงบอล 95 แล้วบอลตัว 98 balance 90 แล้วก็ส่งสั้น 96 เปิดบอล 91 นะครับผม ลูกตั้งเตะ 91 ความโค้ง 92 speed 89 speed ต้น 90 stamina 86 นะฮะ โรซิสกี้คนนี้ก็โหดอยู่นะครับผม โอเค ต่อไป ลุงเบิร์กครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 บอลดำ ตำแหน่ง RMF นะฮะ RMF เวลตันที่ 94 boost แล้ว 97 นะฮะ มีทำเกมรุก 97 นะ จบสกอร์ 93 พลังการยิง 87 ball control 95 เลี้ยงบอล 95 เล่นบอลกับตัว 92 balance 92 นะครับผมคนนี้ เล่นได้หลายตำแหน่งนะ เล่นกลางรับก็ได้ กลางรุกก็ได้ หน้าต่ำก็ได้นะฮะ ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 92 แล้วก็ 87 นะลูกตั้งเตะ 85 speed 96 speed ต้น 93 ถือว่าจี๊ดอยู่นะผม แล้วก็ stamina 96 ก็เยอะนะ ไม่เหนื่อยง่ายแน่นอนนะฮะ แล้วก็เปิดตีครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 88 บอลดำ ตำแหน่งกลางรับฮะ เวลตันที่ 93 boost แล้ว 95 นะฮะ 95 มีพลังการยิงที่ 95 เลยนะ พลังการยิงพลังการเตะนี่เยอะนะ ball control 90 แล้วมากับตัว 85 นะผม แล้วก็มีทำเกมรับ 90 ball winning 94 aggression 93 นะฮะ ส่งสั้น 94 เปิดบอล 88 นะครับผม ก็แข็งแกร่ง 96 stamina 96 คนนี้นะฮะ ก็ได้เลยนะ <laughs> เป็นกลางรับที่ได้เลยนะ ไม่เหนื่อยง่าย เข้าปะทะดีนะฮะ พลังการยิงดี โอ้โห เปิดตีก็สุดอยู่นะ นะฮะ คนสุดท้ายครับผม นะฮะ จะเป็นปิเรสอยู่นี่นะครับผม โอเคนะฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 87 บอลดำ ตำแหน่ง LMF นะฮะ เวลตันที่ 93 boost แล้ว 95 นะครับผม ทำเกมรุก 96 จบสกอร์ 91 พลังการยิง 89 นะฮะ ball control 95 เลี้ยงบอล 96 เล่นบอลกับตัว 91 balance 87 นะครับ ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 92 แล้วก็ 89 นะฮะ ลูกตั้งเตะ 87 ความโค้ง 93 speed 94 speed ต้น 93 ถือว่าเร็วนะ stamina 88 ก็ได้อยู่นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Iconic Moment ในวันจันทร์นี้ก็จะเป็นอาร์เซนอลชุดสุดท้ายแล้วนะฮะ ตอนนี้จะเป็นของมาดริดอยู่ แต่มาดริดผมมีอยู่แล้วนะ อาทิตย์หน้าจะเป็นของอาร์เซนอลแต่งบหมดเลยว่ะ แต่งบหมดแล้วทุกคนนะฮะงบหมดจริงนะผมก็ประมาณนี้นะฮะที่น่าสนใจก็เบิร์กเคมแหละที่อยากได้นะคือมันดีทั้งหมดเลยเอาจริงนะถ้า boost นะ ถ้าจะ boost อาร์เซนอลเนี่ยได้หมดเลยนะหน้าต่ำกลางรับ นะกลางรุก นะแล้วก็โอ้โหได้เลยว่ะแผนผมเนี่ย กลางรับ2คนก็คือวีร่ากับเปอร์ตีแผนผมเล่นได้เลยนะ 4-2-2-2 เนี่ยนะแล้วก็จะมีหน้าต่ำคือเบิร์กเคม แล้วก็จะมี ปีเรสกับลุงเบิร์กซ้ายอยู่ซ้ายขวานะฮะโอ้โหมีโรซิสกี้เชื่อมเกมตรงกลาง โคตรเหมาะ <laughs> แต่ต้อง boost อาร์เซนอลไง <laughs> แต่ตอนนี้ผม boost อะไรอยู่วะ ตอนนี้ boost แมนยูอยู่นะผมโอเคนะฮะอันนี้คืออาร์เซนอลนะผมก็น่าเปิดอยู่นะถ้ามันมาแบบเนี้ย เบอร์เคมวีร่า โรซิสกี้อย่างเงี้ยก็น่าเปิดสุดๆสุดๆไปเลยนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.